ได้แล้ว
เริ่มกันเลย ฟังปีเตอร์เคยคุกคามทางเพศคนอื่นไหม
ฉันไม่รู้ค่ะ
ผิดแล้ว คุณรู้
แต่ถ้าบอกไปว่าฉันรู้คนอื่นจะสงสัยฉันหรือเปล่า ว่าทำไมฉันถึงอยู่กับเขาตามลำพัง
คุณก็แค่รู้มาว่าปีเตอร์มีประวัติแบบนั้น แต่ยังไงก็เป็นเจ้านายคุณ คุณจะปฏิเสธก็ไม่ได้
ลองฟังนะคะว่าฉันพูดแบบนี้โอเคไหม ฉันแค่ได้ยินมาว่าเขามีปัญหาแบบนี้ แต่ถึงยังไงเขาก็เป็นเจ้านายฉัน ก่อนจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ฉันจึงไม่มีเหตุผลที่จะหลบเลี่ยงเขา
ถูกต้อง
คุณรับสายจากฝั่งปีเตอร์ตอนดึกชวนคุณไปกินมื้อค่ำไม่คิดว่ามันไม่เหมาะสมเหรอคะ
ตอนนั้นฉันคิดว่าไม่เหมาะสมค่ะ
แล้วทำไมถึงยังตอบตกลงล่ะ
บอกแล้วไงว่าเขาเป็นเจ้านายฉัน
เท่าที่ผมรู้มาคนทำงานวานิชธนกิจมักทำงานล่วงเวลา พวกคุณคงนัดกินมื้อดึกกันบ่อยๆใช่ไหม
ก็บ่อยอยู่ค่ะ
งั้นก็เป็นเรื่องปกติที่เขาชวนคุณกินมื้อดึก ถูกไหมครับ
ปกติมากค่ะ
งั้นคุณก็ไม่ควรรู้สึกว่าไม่เหมาะสม
ฉันจะพูดแบบนี้นะคะ ตอนที่รับสายเขา ฉันไม่ได้รู้สึกผิดปกติอะไร เพราะว่าเรามักจะทำงานล่วงเวลากันบ่อยๆ แล้วก็กินมื้อดึกด้วยกัน
ถูกต้อง
แล้วคุณเริ่มรู้สึกผิดปกติตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตอนที่เรากลับโรงแรมด้วยกัน และเขาขอให้ฉันไปที่ห้องของเขาค่ะ
ดึกขนาดนั้นแล้วทำไมคุณถึงตอบตกลงที่จะไปห้องเจ้านายล่ะ
งั้นขอย้ำใหม่นะคะ ปีเตอร์เป็นเจ้านายฉัน แล้วแค่ชวนฉันไปดื่มในห้องแค่แก้วเดียว ฉันคิดว่างั้นไปดื่มแก้วเดียวก็พอ ยังไงฉันก็ไม่อยากหักหน้าเขา
ดีแล้วครับ ยึดความเป็นจริงก็พอ ถ้าไม่มีช่องโหว่เลยมันจะดูเหมือนเตรียมกันเกินไป
ความจริงมันไม่ใช่แค่ฉันไม่อยากหักหน้าและทำให้เขาโกรธ แต่อีกแง่ก็คือปีเตอร์แก่กว่าฉันมาก และฉันก็เพิ่งมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวได้ไม่นานเท่าไหร่ เราไม่สนิทกันเลย ฉันจึงคิดว่าปีเตอร์คงจะไม่ทำเรื่องแบบนั้นกับฉัน ไม่คิดเลย
คุณร้องเรียนกับบริษัทด้วยยังคะ
ร้องเรียนแล้วค่ะ แต่บริษัทก็ทำเป็นทองไม่รู้ร้อน แถมไล่ฉันออกด้วย
ทางนั้นบอกว่าที่ไล่คุณออกเพราะผลงานคุณไม่ดี
คิดเล่นงานใครก็มีข้ออ้างได้เสมอ ปกติระยะเวลาแต่ละโปรเจกต์จะนานครึ่งปีถึงหนึ่งปี โปรเจกต์ของฉันยังไม่จบด้วยซ้ำ การประเมินก็ยังไม่ออก อีกอย่างคนประเมินก็คือเจ้านาย ไม่มีเกณฑ์การประเมินที่แน่นอน
ดีมากเลย เดี๋ยวอัดที่คุณพูดเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะ
สวัสดีค่ะ ขอถามหน่อย เรื่องนี้เกิดขึ้นกว่าหนึ่งเดือนแล้ว ตอนนั้นคุณไม่พูดอะไร แล้วทำไมตอนนี้ถึงออกมาพูดล่ะคะ
หลังจากเหตุการณ์นั้น ฉันกลัวมากเลยค่ะ คิดว่าถ้าคอยหลบเลี่ยงเข้าไปเรื่อยๆ เรื่องนี้ก็คงจะผ่านไป แต่ไม่คิดเลยว่าบริษัทจะอยากให้ฉันลาออก ฉันร้องเรียนกับบริษัทแล้ว ทั้งนั้นไม่ใช่แค่เมินเฉย แต่ยังอ้างว่าผลงานของฉันไม่ดี เพื่อไล่ออกอีกด้วยค่ะ ฉันคิดว่านี่ไม่ยุติธรรมมากๆ ดังนั้นฉันก็เลยตัดสินใจพูดเรื่องนี้ออกมาค่ะ
คุณไปโรงแรมกับผู้ชายดึกดื่นแบบนั้น คุณไม่คิดว่ามันไม่เหมาะสมเหรอครับ
ในแวดวงของเรา การทำงานล่วงเวลาเป็นเรื่องปกติ บางครั้งตอนดึกๆทุกคนก็จะนัดกันเพื่อจะไปดื่มด้วยกันค่ะ อีกอย่าง เขาเป็นเจ้านายของฉัน ฉันไม่เคยคิดว่า ฝ่ายนั้นจะมีเจตนาแอบแฝงค่ะ
คุณช่วยชี้แจงได้ไหมครับว่าฟางปีเตอร์คุกคามทางเพศคุณทั้งหมดกี่ครั้งกันครับ
นักข่าวทุกท่านครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านคงรู้ชัดถึงที่มาที่ไปของเรื่องนี้แล้ว งานแถลงข่าวนี้เราจะจัดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียว จะไม่มีครั้งที่สองแล้วนะครับ ฉะนั้นผมหวังว่าทุกท่านจะเมตตาเรา ไม่ซักถามหรือสัมภาษณ์เจิ้งฉีอีก และไม่รบกวนครอบครัวกับเพื่อนของเธอด้วยนะครับ อีกเรื่องคือหวังว่าตอนเขียนข่าวออกไปทุกท่านจะเขียนอย่างชัดตรงประเด็น นี่ไม่ใช่ข่าวซุบซิบบันเทิง ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ งานแถลงข่าวจบลงเท่านี้ เชิญทุกท่านไปที่ห้องรับรองครับ เราเตรียมของหวานกับเครื่องดื่มไว้ให้แล้ว เชิญครับทางนี้ครับ
นี่ไม่ใช่คดีส่วนบุคคล แต่เป็นเรื่องร้ายแรงของสังคม ความจริงแล้วเจิ้งฉีไม่ได้เป็นเหยื่อเพียงคนเดียว แต่ยังรวมไปถึงเหล่านักวิเคราะห์หญิงในบริษัท ซี อี เอ เพื่อนร่วมงานของเรา เพื่อนครอบครัว หรือแม้แต่ตัวคุณที่อยู่ตรงหน้าทีวี ต่างก็มีโอกาสที่จะเจอหรือเคยเจอการคุกคามที่คล้ายคลึงกัน บริษัทข้ามชาติอย่าง ซี อี เอ คงไม่ได้เกิดคดีคุกคามทางเพศ เพียงคดีเดียว ทำไมเหยื่อส่วนใหญ่ถึงเลือกปิดเงียบและกล้ำกลืนความเจ็บปวด ทำไมพอมีเหยื่อคนแรกก้าวออกมาเพื่อดำเนินคดี ทุน ซี อี เอ ถึงกล้าใช้หนังสือประกาศเลิกจ้างมาแก้ปัญหา ใครเป็นผู้มอบความกล้านี้ให้ ตอนนี้เจิ้งฉีก้าวออกมาเพื่อเปิดโปงความจริง ในนามของสถานีโทรทัศน์และสหพันธ์สตรี ดิฉันขอสนับสนุนความกล้าหาญของเธอค่ะ เหล่าเพื่อนสตรีคงทราบกันดีว่าขณะนี้ที่สหรัฐอเมริกามีการเคลื่อนไหวที่